เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่า ไลน์ OA นะคะ กดเข้ามาที่ ไลน์ OA นะคะ เข้ามาจะเห็นหน้าแรกของเรานะคะ หน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ หน้าแรก อันนี้คือหน้าแรก เพราะว่าของครูพรมันตั้งไว้หลายหน้า แต่ของทุกคนกดเข้ามามันจะมีแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ มันจะไม่มีเต็มไปหมดอย่างนี้นะ เพราะว่าของทุกคนมันจะมีแค่หน้าเดียว เพราะว่าครูพรมาเพิ่มบัญชีตรงนี้เนี่ย ครูพรทำหลายบัญชีนะคะ ของคุณมันจะมีแค่หน้าเดียว จะเป็นหน้าไหนก็ได้ คือหน้าของคุณนั่นแหละอันเดียว คุณก็กดเข้าไปนะ แต่ของครูพรมีเยอะนะคะ ก็เลย อันนี้มันมากับบริษัทเนี่ย อันเนี้ยเขาตั้งมาให้นะคะ แต่ชื่อเราต้องตั้งเองนะ แต่ว่าเขาเซตระบบมาให้คืออันนี้ คราวนี้ พอเข้ามาแล้วต้องไปตั้งอะไรอันดับแรก อันดับแรกกดเข้ามาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้าของคุณกุมภา มันจะเป็นชื่อบริษัทดรอปลิสเนี่ยตรงเนี้ย จิ้มเข้ามาตรงนี้นะคะ จิ้มเข้ามาแล้วก็มาแก้ไข <coughs> มาแก้ไขรูปโปรไฟล์ ใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองที่ดูดีที่สุดให้เหมือนกับ TikTok เพราะว่าเราต้องเอาไปใส่ใต้ลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok ดังนั้นรูปต้องเหมือนกัน แก้รูปนะคะ กดเข้าไปตรงนี่แหละ ตรงกล้องเนี่ย แล้วก็ไปเลือกรูปภาพในโทรศัพท์มาใส่นะคะ หลังจากนั้นจิ้มเข้ามาตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้ามาตรงนี้ ปากกา ใส่ชื่อตัวเอง ใส่ชื่อตัวเองให้ถูกต้อง แล้วก็กดบันทึกค่ะ กดบันทึกนะคะ กดบันทึกเลยนะคะ แต่ของครูพรไม่ได้แก้ ก็คือเลย back ออก โอเคนะ ตรงนี้หน้านี้ไม่ต้องไปแก้อะไรอีก แก้แค่รูปโปรไฟล์กับชื่อตัวเองก็พอ ข้างล่างห้ามแก้ ไม่ต้องไปแก้อะไร เขาเซตระบบมาให้หมดแล้ว back กลับไป back กลับไปค่ะ กดลูกศรกลับไป ให้มาดูคำทักทายซิ แก้เข้ามา เอ้ย กดเข้ามาตรงคำทักทายเพื่อนใหม่ แค่ตรงนี้นะ อย่าไปทำอะไรนะ กดเข้ามา กดเข้ามาปุ๊บ พวกนี้อย่าไปลบออก เขาตั้งเซตระบบ อันนี้จะเป็นสินค้าทดลองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากเอา คุณก็กากบาททิ้ง ลบออกไป ถ้าเอาก็เอาไว้ ถ้าไม่เอาก็เอาลบออกไป เนี่ย คำพวกนี้ สวัสดีค่ะ ครูพรขอแนะนำ คุณต้องเปลี่ยนชื่อคุณนะ คุณใส่ชื่อคุณนะคะ อะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะคะ เนี่ย ใส่เข้าไป ถ้ามันอันไหนที่มันเป็นชื่อเขา ชื่อคุณกุมภา เปลี่ยนหมดนะคะ เปลี่ยนหมด ไล่ลงมาเรื่อยๆ มาตรวจสอบ ไอ้พวกนี้ก็คือเขาทำไว้ โหลดแอป คือเขาตั้งระบบไว้แล้วว่ามันเป็นโหลดแอปตรงเนี้ยนะ มันเป็นโหลดแอป คุณก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะคะ ข้างล่างเขาก็ตั้งระบบไว้ให้หมดแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือเขาเซตระบบไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะมาแก้แค่ชื่อตัวเองอะ ที่อะไรอะไรที่ไม่ใช่ชื่อตัวเองอะ เนี่ย อันเนี้ย พวกเนี้ย อันนี้มันจะเป็นรหัสของคุณ คุณอย่าลืมนะ เนี่ย แล้วใส่รหัสแนะนำนี้นะคะ แต่ครูพรมาปรับข้อความนิดหน่อย อาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะ คำว่ารหัสแนะนำ คุณไปเอารหัสของคุณมาใส่นะคะ แต่ว่าเป็นไปได้สมัครด้วยลิงก์จะง่ายสุด สมัครด้วยลิงก์จะง่ายสุด เพราะว่าถ้าสมัครด้วยรหัสแนะนำกว่าจะไปใส่เสียเวลา เอาลิงก์มาใส่ก็ได้ ลิงก์ใต้รหัส ไอ้ใต้ QR code ไป copy ลิงก์มาใส่ วิธีการลงทะเบียน ก็เอาลิงก์มาใส่ไว้ตรงนี้ก็บอกว่าลิงก์ลงทะเบียนฟรีเขียนว่าอย่างนี้นะคะเขียนว่าลิงก์ลงทะเบียนฟรีไว้ตรงนี้รหัสแนะนำไม่ต้องเอามาใส่มันยาก นะคะ <coughs> ให้เขากดลงทะเบียน จริงๆแล้วมันต้องมีวิดีโอเดี๋ยวครูพรจะส่งวิดีโอให้นะคะ วิดีโอลงทะเบียน ก็กดไปบัญชีอะไรพวกนี้นะคะเสร็จแล้วแจ้งครูพรนะคะ ตรงเนี้ย เราสามารถลบออกได้นะทุกคน คุณสามารถลบออกได้นะคุณสามารถเอาไปเพิ่มข้อความอีกถัดไปได้แต่ไม่เป็นไรถ้าทำไม่เป็นก็เอาตามเขาไปก่อนแต่แนะนำว่าตรงนี้ให้เป็นลิงก์อย่าเอารหัสแนะนำให้ใช้เป็นลิงก์นะคะ ให้ใช้เป็นลิงก์แล้วก็ส่งภาพให้เขาดูว่าให้ไปจิ้มตรงไหนต่อนะคะ ให้ไปจิ้มตรงไหนต่อเดี๋ยวครูพรเอาวิดีโอให้คุณส่งวิดีโอให้เขาดูแล้วกันนะคะ กดไปแล้วติดต่อ partner นะคะอันนี้คือบอกไว้แล้วครูพรตั้งเองนะคะพิมพ์แก้ไขเองบางอย่าง แล้วก็กดบันทึกนะคะกดบันทึก เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็ back กลับมานะคะ back กลับมา มาดูซิว่าต้องแก้อะไรอีกนี่เข้ามาตรงนี้ ข้อความทุกอย่างที่ตอบกลับลูกค้ามันจะอยู่ในนี้จิ้มเข้ามาค่ะ จิ้มเข้ามาปุ๊บอันนี้พอดีครูพรมีลูกค้าติดต่อมาแล้ว ก็เลยมีแต่ของทุกคนมันจะว่างเปล่าตรงนี้มันจะว่างเปล่าเพราะว่าคุณยังไม่มีลูกค้าติดต่อมาแล้วให้คุณมองขึ้นมาตรงนี้นะคะให้ทุกคนมองขึ้นมาตรง นี่แหละฟันเฟืองรูปฟันเฟืองจิ้มเข้าไปตรงรูปฟันเฟือง แล้วก็ให้มากดตรงข้อความตอบกลับตรงนี้นะคะกดตรงข้อความตอบกลับจิ้มเข้ามาตรงลูกศรนี้นะ จิ้มเข้ามาปุ๊บนะคะ จะเห็นว่ามีข้อความตอบกลับที่ระบบเขาเซตมาให้เยอะแยะมากมายทึบเต็มไปหมดเลย มันจะไม่ใช่ชื่อคุณมันจะเขียนเขาจะเขียนว่าติดต่อ partner แล้วส่งให้ น้องทิพย์ส่งให้ทิพย์นะคะเขาจะเขียนว่าทิพย์ตรงเนี้ย คุณทุกอันที่เป็นชื่อทิพย์กับชื่อนก ทุกอันเลยมีชื่อทิพย์กับชื่อนกแน่นอนเพราะว่าเป็นของน้องทิพย์กับคุณนก ดังนั้น แก้ให้หมดแก้ทำยังไงวิธีแก้กดเข้าไปดูสมมติว่าจะแก้อันนี้ใช่ไหม จิ้มเข้ามาค่ะ ไปแก้จิ้มเข้าไปแล้วก็ไปลบออกอันไหนที่มันเป็นชื่อเขาคุณลบออกไปเมื่อลบแล้วคุณก็ใส่ชื่อคุณไปนะคะลบแล้วใส่ชื่อตัวเองไปด้วยนะไม่ใช่ลบแล้วไม่ใส่ชื่อนะเนี่ย แล้วก็มากดบันทึกตรงนี้แต่ครูพรไม่บันทึกเพราะว่าถ้าบันทึกมันก็จะเปลี่ยนเพราะว่าเราทำแล้วเราตั้งไว้แล้วเราไม่ต้องบันทึกแต่คุณต้องบันทึกนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็แก้ไปเรื่อยๆทุกอันเลยนะคะทุกอันเลยทำแบบนี้ค่ะทุกอันเลยเขาเซตมาให้แล้ว แล้วถ้าอยากจะเพิ่มข้อความตอบกลับเพิ่มตรงนี้ได้นะคะเพิ่มตรงนี้ได้เวลาเราจะเพิ่มเติมขึ้นมา ทักทายนะคะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่ลำดับที่เข้าไปมันต้องใส่ลำดับที่ข้างบนต้องเป็น1 2 3อะไรอย่างเงี้ย เลขที่อะไรก็ได้เราใส่เข้าไปแต่อย่าไปซ้ำอันเดิม แล้วก็ใส่ข้อความอะไรก็ได้ใส่เข้าไป พอเราใส่เข้าไปปุ๊บก็สามารถบันทึกได้นะคะแต่ข้อความมันต้องเป็นข้อความที่ตอบลูกค้าได้นะไปดูที่ครูพรทักกับคุณก็ได้ คุยกับคุณยังไงคุณไปก๊อปออกมาข้างบนน่ะเพราะว่า นั่นแหละเอามาใส่ตรงข้างบนได้นะคะ เอามาใส่ข้างบนเนี่ยได้ ก่อนที่จะไปลงสู่ข้างล่าง ก่อนที่จะไปลงข้อต่อไปของเขาอะนะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ นี่แหละทำแค่นี้นะคะ แล้วก็ back กลับมา โอ้ย ก็ back กลับไป back กลับไป ก็จบแล้วค่ะ แค่นี้แหละจบแล้วนะคะ back กลับไป แล้วทีนี้ สมมุติว่าจะคุยกับลูกค้าใช่ไหม สมมุติว่าจะคุยกับลูกค้านะ ตัวอย่างการคุยกับลูกค้าดูเลยนะ จิ้มเข้ามาตรงนี้ เวลาลูกค้าทักมา มันจะมีตัวเลขสีเขียวๆขึ้นตรงนี้ ทักมาหนึ่งคนก็จะขึ้นหนึ่งคนหนึ่งข้อความก็คือหนึ่งข้อความแหละหนึ่งคนคือหนึ่งคนสองคนคือ สองคนมันจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จิ้มเข้ามา สมมติว่าอันนี้พอดีมันของครูพรนะ อันนี้ทำไว้ดูของตัวเอง เวลาทักทายว่ามันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยสมมติว่าลูกค้าทักมาใช่ไหม ทักมาถึงไหนเราไม่รู้ก็มาจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มตรงนี้เพื่อจะตอบกับลูกค้า สมมติว่าลูกค้าถามมา ถามอะไรมาก็แล้วแต่ ก็ไปเลือกสคริปต์ที่มันตรงกับลูกค้าถามมา เพราะเราตั้งระบบไว้แล้ว เขาเรียกว่าอะไร เราวางไว้แล้ว วางระบบไว้แล้วว่าลูกค้าต้องถามมาอย่างนี้นะ เราต้องตอบไปอย่างนี้นะนะคะ ก็จิ้มเข้ามาตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ จิ้มเข้ามาเวลาจะตอบลูกค้า แล้วก็จิ้มมาตรงข้อความตรงนี้นะคะ จิ้มมาตรงข้อความ จิ้มเข้าไป ก็จะเห็นข้อความสมมุติว่ากดตรงนี้นะคะสมมุติว่าเป็นสคริปต์ที่หนึ่งใช่ไหม สมมติว่ามันเป็นคำนี้ที่เราต้องตอบลูกค้าน่ะเขาถามไปตรงไหนเราก็ตอบไปตรงนั้น มันมีให้ตอบอยู่แล้วในเนี้ย หรือว่าส่วนใหญ่จะถามอันนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็จะถามอันนี้ เอาสคริปต์คุณนกก็ได้ ที่ครูพรถามทุกคนนะคะ สคริปต์คุณนก โอ้สคริปต์คุณนกนี่ อันที่หนึ่งนี่ อันนี้เข้ากลุ่ม สมมติว่าเขาโหลดแอปแล้วเขาลงทะเบียนแล้ว เราตรวจสอบแล้วว่าเขาเป็น partner ของเราเขาส่งรูปเขาส่งตรงติดต่อ partner เขาแคปหน้าจอมาแล้วมันเป็นหน้าของคุณ มันต้องเป็นหน้าของคุณนะ คุณก็ส่งกลุ่มนี้ให้เขาเข้า สมมติว่าคุณจะส่งกลุ่มนี้ให้เขาเข้าใช่ไหม นี่นะคะ คุณก็ส่งกลุ่มนี้ให้เขาเข้ากดเข้าไป กดเข้ามาปุ๊บมันจะมาอยู่ในนี้นี่มันจะมาอยู่ในนี้ก็เลื่อนดูเลื่อนดูว่ามันถูกต้องไหมไม่ใช่กดผิดก็ไปส่งไม่ได้นะลบออกไป กดส่งเลยคราวนี้เมื่อมันถูกต้องจะให้เขาเข้ากลุ่มเรียนใช่ไหมเขาโหลดแอปเสร็จแล้วเขาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบแล้วว่าเขาเป็น partner ของเรา เพราะว่าเขาเข้าไปแคปหน้าจอ ตรงคำว่าติดต่อ partner แหละส่งมาให้เราดูแล้วมันใช่ กลับไปดูที่ครูพรคุยกับคุณนะ ว่าครูพรทำยังไง คุณก็จิ้มเนี่ยจิ้มมาเนี้ย ไป จิ้มปุ๊บเห็นไหมมันเด้งมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ยนี่มันเด้งมาแล้ว ลูกค้าก็จะได้รับแบบนี้คุณก็จะเห็น แล้วก็ส่งกลุ่มเข้าแล้วเรียนแล้วเนี่ยคะ กดเข้ากลุ่มเรียนนี้นะคะเสร็จแล้วส่งอะไรต่อกดเข้าไปดู กดเข้าไปดู ก็กดมาที่เดิมตรงนี้นะคะ กดมาที่เดิม จิ้มเข้ามานะคะ จิ้มเข้ามา แล้วก็ไปหาสคริปต์ที่2ของคุณนกนะคะ คุณนกบอกว่าเอ้ยสคริปต์ที่3คุณนกบอกว่า ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะนี่ก็คือเขาจะส่งเมื่อกี้ส่งกลุ่มเข้าต่อไปก็คือส่งคลิปที่จะให้เรียน ก็จะเป็นคลิปที่คุณนกสอนนั่นแหละให้เรียนมันก็จะมีลิงก์คลิปอยู่ข้างล่างนะคะนี่ลิงก์ Facebook เนี่ย คือเข้ากลุ่มนี้ได้แล้วถึงจะสามารถเข้าไปในลิงก์นี้ได้ คือมันอยู่ในอันเนี้ยมันก็อยู่ในกลุ่มนี่แหละ แต่ว่าจะให้ดูอันเนี้ย ถ้าให้แต่กลุ่มไปเขาจะไปดูมั่วเขาจะไม่รู้เรื่อง ดังนั้นคุณต้องบอกเขาว่าเขาต้องเข้าดูอันเนี้ยลิงก์อันเนี้ย เนี่ยไลฟ์สอนงานรายได้อะไรเนี่ยนะคะแล้วก็กดส่งเลย กดส่งตรวจสอบดูก่อนนะก่อนจะส่ง กดส่งไป ตึ้งไปเห็นไหมคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะเขาเข้าไปดูใช่ไหมเขาก็ไปดู พอดูเสร็จแล้วเราก็ไปถามเขาว่า ไปถามเขา ไปถามเขาก็หาคำถามอีก เรากะว่าเขาน่าจะดูเสร็จแต่2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งเป็นต้นไป คุณทักเขาถามเขาได้ แต่ให้นานกว่านั้นหน่อยก็ได้ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่ว่างดูคราวนี้คุณก็ไปทักถามเขาสมมติว่าเวลาผ่านไปสัก3-4 ชั่วโมงแล้วนะ คุณก็ต้องไปถามเขาแล้วคุณอย่าปล่อยให้มันนานข้ามวัน นี่ขั้นตอนไม่ใช่ ดูไลฟ์นี่สคริปต์พี่นก ดูไลฟ์คุณนกแล้วเป็นไงบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมคะ เพราะว่าคุณส่งกลุ่ม ส่งไลฟ์เขาดูแล้วใช่ไหมสักประมาณสัก3-4 ชั่วโมงเป็นต้นไป คุณจิ้มนะอันนี้เข้าไปนะคะ คุณจิ้มอันนี้เข้าไป เห็นไหมคะ นี่นะคะ คุณจิ้มอันนี้เข้าไป แล้วเสร็จแล้วก็มันก็จะเด้งไปนู่น เด้งไป จิ้มไปปุ๊บมันก็จะเด้งไปนะคะ มันเด้งเด้งไปเห็นไหมดูไลฟ์คุณนกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมนี่แนะนำไหมเขาก็จะถาม ถ้าเขาอ่านแล้วเขาก็จะตอบมาเข้าใจค่ะ ยังไม่เข้าใจค่ะ ก็เราก็คุยกับเขาต่อ บางทีเราต้องใช้ความไหวพริบของตัวเองด้วยนะคะ บางทีต้องใช้ไหวพริบของตัวเองด้วย เพราะว่าบางคำมันไม่มีในสคริปต์เราก็ต้องไปหาไปพิมพ์เอง ก็ไปดูที่คุยกับครูพร ทุกคนไปดูที่คุยกับครูพรว่าครูพรคุยยังไงนั่นแหละนะคะ คุยยังไงคุณถึงมาโหลดแอปนะคะ ใครที่แบบว่าไปตามสคริปต์เนี้ยนะคะ นั่นแหละโอเคนะ ตามนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามมานะคะ เดี๋ยววันหลังว่างๆ เดี๋ยวครูพรจะเอาสคริปต์ของครูพรทำให้ดูว่าครูพรเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ